นางกระติบวันนี้ หล่อนแม่แตงโมให้อภัยหล่อนกี่เปอร์เซ็นต์จ๊ะ แต่วันนี้แม่แตงโมก็มาอยู่ฝ่ายฉันเต็มที่แล้ว แม่แตงโมประกาศให้ผ่าร่างแตงโมได้อีกครั้ง นางกระติบ หล่อน ไม่มีใครคบหล่อนเป็นเพื่อนที่แท้จริงหรอกนางกระติบ เพราะหล่อนไม่จริงใจกับใคร แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมรสโตรสหวานใครรับประทานถูกอกถูกใจแตงโมจินตหรามาใหม่ แตงโมจินตหรามาใหม่ผ่าดูข้างในเนื้อแดงใจวายวันนี้มาขายราคาไม่แพงวันนี้มาขายราคาไม่แพงเอาไหมชิมไหมพี่จ๋า เอาไหมชิมไหมพี่จ๋าแตงโมจินตหราเปลือกเบาเนื้อแดงเอาไหมขายให้ไม่แพงเอาไหมขายให้ไม่แพงเนื้อไหนไม่แดงยอมให้กินฟรีพิสูจน์เลยพี่ไม่ดีไม่เอาเงินพิสูจน์เลยพี่ไม่ดีไม่เอาเงินถ้าเมินถ้ามองเลยเจ้า ถ้าเมินถ้ามองเลยเจ้ามาเสือเอากับข่อยเนี่ยพี่ให้กินฟรีแล้วจังค่อยซื้อหรือสิซื้อแล้วจังค่อยกินคันได้กินเบิ่งแล้วเก็บหัวปวดแอวกินแล้วให้ห่วงบ่ต้องห่วงของจริงแท้ๆเอาแม่อย่าแต่มองลูกหนึ่งไม่พอเอาสองลูกหนึ่งไม่พอเอาสองลูกสองไม่พอเอาสามสี่ห้า เฉลยพี่อย่าภาวะ ผวังน้องขอบอกตามตรงหากตกลงให้พี่ไวๆอย่าช้าคนอื่นเอาไปจะเสียใจนะพ่อเอวบางจะเสียใจนะพ่อเอวบางเปลือกบางๆข้างในเนื้อบ่บูดบ่เนาบ่เบ็นบ่เนามาเสือเอาเหลืออยู่น้อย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 แตงโมก่อยนี่ละแม่นบ่แพงเอาเลยพี่สีโรลอยหนึ่งเนื้อเต็มเติงสีแดงใจวายอย่ารูปอย่าบายเอาแม่พี่เอาแม่พี่ เป็นไงล่ะนางกระติบ หล่อนอะ ลูกหนึ่งไม่พอเอาสองลูกสองไม่พอเอาสามสี่ห้าเชิญเลยพี่อย่าพะวา พะวางน้องเขาบอกตามตรงหากตกลงให้พี่ไวๆอย่าช้าคนอื่นเอาไปจะเสียใจนะเพราะเอวบางจะเสียใจนะเพราะเอวบาง เป็นไงนางติ๊บ เปลือกบางๆข้างในเหนือบ่บดบ่เนาบ่หมิ่นบ่เนามาเสอเอาเหลืออยู่น้อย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 แตงโมข่อยนี่แม่นบ่แพงเอาได้มีสีโรรอยหนึ่งเนื้อเต็มเติงสีแดงใจวายอย่ารวบอย่าบายเอาแม่พี่เอาแม่พี่ เป็นไงล่ะนางกระติบ แม่ของแตงโม มาอยู่ฝ่ายฉันแล้วนะจ๊ะ นางกระติบ คนไม่จริงใจ หลอกได้แม้กระทั่ง เพื่อนที่ ให้เงินหล่อนยืม พอใช้เงินเขา หล่อนก็ยังไม่ให้ดอก กระติบยืมเงินเขา20,000